เติมเน็ตมาดูคนรักกัน ส่องเจ็ดคู่รักดารา อวดความหวานกลางโซเชียล เปิดโหมดคลั่งรักกันแล้วก็ขอหวานแบบไม่แคร์ใคร มีความรักทั้งทีก็ต้องไปให้สุด งานนี้จะมีคู่ไหนที่คลั่งรักจนพาแฟนๆเขินตัวบิดกันบ้าง มารับชมกันเลยค่ะ หนึ่งแน็กชาลีและเก๋ไก่สไลเดอร์ บอกเลยว่าตั้งแต่ฝ่ายชายแน็กชาลีได้ออกมาประกาศเปิดตัวว่าไม่โสดแล้ว พอกำลังคุยอยู่กับยูทูบเบอร์สาวเก๋ไก่สไลเดอร์ ก็กลายเป็นคู่ที่หลายคนนั้นจับตามองอย่างมาก และร่วมแสดงความยินดีกับความรักครั้งใหม่นี้อย่างมากมายทีเดียว แถมหนุ่มแน็กก็หยอดความหวานลงในโซเชียลทันทีที่เปิดตัวด้วยคลิปที่เจ้าตัวเล่นเปียโนให้สาวเก๋ไก่ร้องเพลง ทั้งไพเราะทั้งโรแมนติก ถึงขนาดที่แฟนๆนั้นคอมเมนต์แซวสนั่นเลยล่ะค่ะ สอง แจ็คแฟนฉันและใบหม่อนกิติยา อยู่ดีๆก็ถูกโยงชื่อร่วมวงดราม่าข่าวเมาส์ดารา คู่รักคบหากันเพราะผลประโยชน์ จนหนุ่มแจ็คแฟนฉันต้องรีบออกมาเคลียร์ก่อนจะถูกเข้าใจผิดแบบด่วนๆ ล่าสุดทางด้านแฟนสาวใบหม่อนกิติยา ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านโลกโซเชียลด้วยการโพสต์คลิปวิดีโอสั้นๆ แต่หวานมากๆ ในอินสตาแกรมส่วนตัว เผยให้เห็นโมเมนต์มุ้งมิ้งหอมหน้าผากหวานใจ ขณะเดียวกันทางด้านแจ็คแฟนฉันก็ได้โพสต์ภาพถ่ายแฟนสาวพร้อมเขียนข้อความว่ารักแฟนที่สุดเลยครับเล่นสวีทกันแบบนี้คนโสดอยู่ไม่ได้แล้วจริงๆ สาม โฟกัสจิรกุลและเจมส์กิจเกษมคบหากันมาเป็นระยะเวลานานกว่า แปด ปีแล้วสำหรับคู่รักนักแสดงสาวโฟกัสและนักร้องหนุ่มเจมส์ บี โอ วาย จนหลายคนนั้นลุ้นว่าเมื่อไหร่จะมีข่าวดีเรื่องงานวิวาห์มาให้ได้ดีใจกันล่าสุดหนุ่มเจมส์ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้แล้วว่าไม่รีบแต่ก็ plan เตรียมไว้ว่าจะจัดงานหมั้นเล็กๆพอช่วงนี้ฝ่ายหญิงกลับมาลดหุ่นอย่างจริงจังก็อยากจะให้สาวโฟกัสนั้นทำให้เต็มที่เจ้าตัวก็จะคอย support อยู่ตรงนี้ตลอดนั่นเอง สี่ ว่านธนกิจและฟางธนันทรหวานหมดขึ้นไอจีเลยทีเดียว หลังนักร้องสาวฟางได้โพสต์ภาพอวยพรวันเกิดแฟนหนุ่มอย่างว่านธนกิจลงในอินสตาแกรมขอให้ฝ่ายชายนั้นมีความสุขมากๆจนหนุ่มว่านได้เข้าไปคอมเมนต์บอกรักแบบตรงๆเล่นเอาชาวโซเชียลนั้นเหม็นความรักกันสุดๆแถมคู่นี้เขาก็คบกันมานานถึงเจ็ดปีแล้วหลายคนก็ยิ่งรุ้นว่าจะมีข่าวดีเมื่อไหร่ถึงวันนั้นก็พร้อมยินดีด้วยเป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ ห้า เก้าจิรายุ วีวีโอเลตแม้ว่าจะถูกโยงเป็นคู่รักเลิกกันอยู่บ่อยๆแต่ทั้งสองคนก็ไม่เคยหวั่นหยอดความหวานลงกลางโซเชียลให้หลายคนอิจฉาเล่นกันตลอดอย่างล่าสุดสาววีก็ได้โพสต์ภาพซบไหล่แฟนหนุ่มเมินข่าวลือกันไปเลยในขณะที่หนุ่มเก้าก็เพิ่งจะมาให้สัมภาษณ์ไปเมื่อไม่กี่วันนี้ว่าสาววีเคยถามว่าเวลาทำงานเจอกับสาวสวยๆมีเผลอใจบ้างหรือไม่เจ้าตัวก็ได้ตอบแฟนสาวกลับไปอย่างมั่นใจว่าไม่เคยสนใจอยู่แล้วเพราะเธอทำให้ผู้หญิงบนโลกใบนี้สวยน้อยลงหยอดคำหวานใส่แบบนี้สาววีไปไหนไม่รอดแล้วล่ะค่ะ หก นายณภัทรและใบเฟิร์นพิมชนก ก่อนหน้านี้ห่างหายความหวานไปพักหนึ่งเพราะต่างฝ่ายต่างทำงาน พอเวลามีวันหยุดได้ออกไปเที่ยวด้วยกัน คู่รักพระนางอย่างนายและใบเฟิร์นก็จัดโมเมนต์หวานแบบถี่ๆให้แฟนคลับรับความฟินกันกระจาย ทั้งโพสต์สตอรี่ซบไหล่ทั้งภาพคู่ที่เขาใหญ่ เท่านั้นยังไม่พอสาวใบเฟิร์นยังได้มาไลฟ์ผ่านไอจีกับหวานใจ ตามคำสัญญาที่ให้ไว้กับแฟนๆ แต่ที่เอากรี๊ดลั่นไปตามๆกัน ก็คือฝ่ายหญิงหลุดเรียกหนุ่มนายว่าที่รัก เรียกได้ว่าความหวานคู่นี้ไม่เคยแผ่วลงเลยจริงๆเจ็ด หมากปริญและคิมเบอร์รี่แอมโวเทมัส ความหวานเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องพอเหลืออีกแค่หนึ่งเดือน ก็จะถึงงานวิวาห์ของคู่พระนางอย่างหนุ่มหมากและสาวคิมเบอร์รี่แล้ว งานนี้ว่าที่เจ้าสาวก็เลยออกมาปล่อยภาพพรีเวดดิ้งให้ได้ชมกันอีกเซต บอกเลยว่าสวยโรแมนติกมากๆ ได้ยอดไลค์จากแฟนๆรัวๆ ต้านทานความหวานไม่ไหวจนพาแฮชแท็กหมากคิมขึ้นเทรนด์ในทวิตเตอร์ทันที แบบนี้งานแต่งของทั้งสองคนจะอบอุ่นขนาดไหนก็อดใจรอชมไม่ไหวแล้วล่ะค่ะอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ